หยอดปุกอื่นด้วย เก่งจัง หยอดกระปุกของปริมด้วย นี่นี่ปุกปริม นี่ปุกพ่อ นี่ปุกแม่เต็มแล้ว
พ่อ
อืม
พ่อ พ่อ บุก
หือ
ไปขโมยมาแต่ไส อืม
ให้ยายหยอดนำบ่
เอาคือบ่ใส่ของเจ้าของไปใส่หยังให้อีแม่ หือ
ปุกปริมบ่มีเงินเนาะ เบาก็เบา ของพ่อแฮ่งบ่มี
ไปใส่ ไปใส่หยังให้แม่คือบ่ใส่ของเจ้าของ
เก่งจัง หน่อยดิยาย เด็กน้อยสิหยอดเหรียญลงรูได้นี่ อือหยอด
พี่ปิม พี่ปิมอันนี้ของแม่ตัวนี้ <laughs> เก่ง หืม
อยากให้เราปรบมือให้พู้นเดะยาย
หาลักแต่เงินเพิ่นมาหยอด
ไปขอตาตาเด้อบัดนี้เด้อ หยอดหมดแล้ว ไปขอตาตาเด้อมาหยอดบัดนี้ ตาตามาแล้วนู่น
โอ้ คือได้เหรียญใหญ่แท้ลูก
ขอตาตาบ่
ยายเอาเงินมา
<laughs>
ยาย